สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็ เป็นช่วงกระแสนะคะ มีดีมีร้าย มีบ่นอุบอิบอะไรกันไปนะ เพราะว่า teaser ที่ออกมานี่ก็มีทั้งถูกใจไม่ถูกใจนะ ถูกใจไม่ถูกต้อง ถูกต้องไม่ถูกใจ งงแม้งงนะ แอดก็งงนะคะ แต่ว่าที่รู้สึกชอบนะในเวอร์ชั่น dark dark นะ เพราะว่า lalisa นี่ inner ดีและแรงมากๆค่ะ มีคนเอาไปใส่ภาพยนตร์สยองขวัญนะ เหมือนแบบ เป็นภาพปกภาพฉากอะเนียนกริบเลยทุกคน <laughs> เหมือนมาล่า monster จริงๆนะคะสำหรับน้องลิสของเรานะคะ แต่ในอีกมุมนึงค่ะ นอกเหนือจากความเท่แล้ว ก็อย่างที่บอกมีหลายคนนะ ขยายภาพนี้ต้องขยายนะคะ แล้วก็ไปเพ่งเล็งที่กระโปรงตัวจิ๋วนะคะ คือไม่ใช่ mini skirt นะจ๊ะ แต่เป็น tiny skirt ไปเลยนะคะ เล็กจิ๋วหลิวจริงๆ คือเล็กจิ๋วแบบ จิ๋วจริงๆนะคะ tiny ใช้กับแบบอะไรที่มันเล็กจิ๋วกระจุ๋มกระจิ๋มกระจุกกระจิกอะไรอย่างนี้เลยนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่า โอ้โห มันทำให้ เรียวขาสวยๆของน้องลิสนะคะ ที่เป็นมีมไปทั่วโลกเนี่ย ยิ่งเด่นชัดขึ้นมาจริงๆนะคะ แต่ที่แอดต้องการจะเล่านี่คือเหนือไปกว่าความเซ็กซี่แบบซูเปอร์สตาร์ฟาดๆแบบนี้ ก็คือความหวงค่ะของแม่ๆนะคะ ที่แบบรู้สึกว่า โอ้ยฉันห่วงกระโปรงลูกสาวสั้นจังเลยแบบนี้นะคะ ก็เสียงส่วนใหญ่บอกเซ็กซี่ค่ะ แต่เสียงบางส่วนก็บอกว่าโหเห็นแล้วจะวูบจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบแนบเนื้อแล้วก็สั้นมากๆเลย แต่นี่มันคืองานบันเทิงอะนะทุกคน ก็ต้องบันเทิงอะนะคะ ก็น้องลิสของเรานี่แฟชั่นไอคอนด้วยนะจ๊ะ ก็เลยออกมาเก๋แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกไว้ก่อนว่าถุงมือสีเขียวเข้มของน้องเนี่ย จริงๆนะที่ตัวแบบเขาใส่เนี่ย เขาใส่เป็นช่วงถุงเท้าค่ะ แต่ของน้องลิสเนี่ย สไตลิสต์ให้มาใส่เป็นแบบช่วงถุงมือนะ เท่ไปอีกแบบหนึ่งอะนะคะ ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าน้องเราเนี่ยเป็นแบบ จอมไอเดียเลย คือน้องไม่ได้ปล่อยให้สไตลิสต์ทำงานอย่างเดียวนะ แต่น้องก็จะมีอะไรที่แบบ เป็นสไตล์ของน้องใส่เข้ามาด้วยเสมอ ประชุมกับทีมสไตลิสต์ด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นตอนโซโล่ของน้องเนาะ ก็จะเห็นว่าบางอย่างก็ใส่กับหน้ากับหลังกับหัวกับท้ายอะไรแบบนี้ ซึ่งก็คือลิซ่าแหละที่ทำได้ ถ้าเราทำก็คือไม่กล้าออกจากบ้านนี้เพื่อนทัก น้องเนี่ยเอาตะเข็บออกมาข้างนอกยังดูเก๋เลย พูดยากนะคะ มันอยู่ที่เบ้าหน้าเลยงานนี้นะจ๊ะ อ่ะ ประมาณนั้นละค่ะ ก็เลยมาบอกว่า เอ๊ะ ไอ้กระโปรงตัวจิ๋วเนี่ยมันทำพิษอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าทำให้แฟนๆเนี่ยหวงกันหนักมากนะ ไม่ใช่แค่แฟนบอยนะจ๊ะ บอกเลยว่าแฟนสาวๆนี่ก็แอบหวงแอบหึงอยู่เหมือนกัน นี่ล่ะค่ะไอ้ใจนึงก็อยากเห็นค่ะขาวๆอีกใจนึงก็ทำไม่ไหวสั่นไปหมดระริกระริกอย่างนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ <laughs> เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ สถานการณ์แบบนี้นะไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ ก็บอกเลยว่า 19 สิงหาคมนี้ตั้งรับเอาไว้ให้ดีแล้วกันนะคะ ยาลมดาดมดาดาบอง อ่ะเห็นไหมมัวละ ยาลมยาดมยาหม่องเอาไว้ให้พร้อมนะจ๊ะ หน้าจอคอมหน้ามือถือต้องมีนะแม่นะ เดี๋ยวเป็นลมไปเดี๋ยวจะอดดูของดีนะคะ MV สิคะ MV แหมอย่าคิดลึก อ่ะวันนี้แอดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ